Gold Hunter เวอร์ชันสี่ มีอะไรอัปเดต Support Resistance Dynamic Demand Supply Zone Day High Day Low Week High Week Low หรือว่า Pivot เรียกได้ว่าครบเครื่องในเครื่องมือเดียวเลย สวัสดีครับนะครับพบกันแล้วนะครับ ผม BAS PACHARA เทรดสั้นพาปังครับผมนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตนะครับ ในส่วนของเครื่องมือที่เรียกว่า Gold Hunter เวอร์ชันสี่ นะครับ มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ แตกต่างจากเวอร์ชันเก่ายังไง ไปดูกันเลยครับโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอนะครับนะ Gold Hunter เวอร์ชันสี่ นะครับ ซึ่งเวอร์ชันสี่ ตัวนี้นะครับ เราจะมาดูก่อนว่ามันมีอะไรคงเดิมบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เรายังมีในส่วนของตัวที่เป็นเส้น border อยู่ แต่เส้น border นี้นะ เราสามารถนะครับทำเป็นเปิดหรือปิดเส้นก็ได้นะ แต่ผมบอกเลยเปิดไว้ดีกว่านะครับ เพราะจะเป็นตัวบอกเลยว่า ณ ตอนนี้นะครับ กราฟได้มีการหลุดจากในส่วนของโซนปกติของของมันหรือยังนะครับ แปลว่าถ้านอกกรอบเราก็เล่นได้ ในกรอบเราก็เล่นไม่ได้ อันนี้ใครใช้ Gold Hunter อยู่ บอกเลยว่าเป็นข้อมูล basic ที่คุณน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่เราที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะเพิ่มในส่วนของ Support Resistance Dynamic นะตัวนี้ถามว่าเพิ่มมาเพื่ออะไร เพื่อเราได้ดูแนวรับแนวต้านครับ แบบ Dynamic จะเห็นได้ว่าหลายๆสีตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย ทั้งเส้นสีม่วง สีเหลือง สีแดง สีฟ้าอะไรนะต้องบอกว่าเหมือนกันหมดเลย มันคือแนวรับแนวต้าน ปกติครับ อะไรที่อยู่ด้านล่างเรียกว่าแนวรับ อะไรอยู่บนเรียกว่าแนวต้าน แค่นั้นเองนะ ก็เป็นตัวที่เราจะใช้ในในการของการเข้าออเดอร์ด้วยในหลาย ๆ ครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ่านี้ อันนี้ไม่มีแล้ว นี่มันย้อนกลับไปนาน จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ ราคาขึ้นมาเนี่ยเบรกใช่ป่ะ ฟึบ ดูดีๆ มีการย่อครับ แล้วมันไม่ แล้วมันก็ลงมา test แนวรับใช่ไหมอย่างเงี้ย แล้วก็ดีกลับขึ้นไป อย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันเราก็ใช้แนวรับแนวต้านในการเทรดได้แล้ว แต่ถ้าใครแบบไม่ชอบ dynamic แล้วอยากเห็นเป็นโซนเลยล่ะ เราก็มีพัฒนาโซนขึ้นมาให้ครับ จะเห็นว่าโซนสีเขียวคือแนวรับ โซนสีแดงคือแนวต้าน เรียกได้ว่าเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งตีกรอบราคาอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าใครเล่นแนวรับแนวต้านเนี่ยในการเทรดบอกเลยสบายครับ สบายมากๆ ยิ่งกรอบใหญ่ความหนาความแข็งแรงก็ยิ่งเยอะ ยิ่งกรอบเล็ก ความหนาความแข็งแรงก็ยิ่งน้อย โอเคนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องมือ ในส่วนของตัวเส้นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มีการเพิ่มนะครับ ในส่วนของการ High Low Multi Time Frame เข้ามาด้วย ซึ่งจะเป็นตัวบอกครับว่าราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดของ Day ของ Week เนี่ย มันอยู่ราคาที่เท่าไหร่ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรานะครับ สามารถเข้าออเดอร์และเทรดได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ บางคนเนี่ยเล่นที่ low ใช่ไหม low high day high เนี่ย เห็นมันถึงปุ๊บเราก็กดสวนกลับ ก็มีเหมือนกันสำหรับคนที่เล่นเทรดกลับตัวนะครับ ก็เรียกว่าประยุกต์ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดนะครับของตัว เวอร์ชันสี่ แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับ ก็บอกเลยว่าใครที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยปรึกษากันได้นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของการดูแลนะครับ ปรึกษาเชิงลึกของการใช้เครื่องมือตัว Gold Hunter ให้ด้วยนะครับ ดูแลแบบใกล้ชิดเลยนะครับเนาะก็เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็บอกว่า สามารถทำกำไรได้ในสภาวะ sideway นะครับ ใครดูหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะบอกเสมอว่าเราต้องใช้เครื่องมือให้ถูกสภาวะตลาด ซึ่งตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเล่น sideway เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปเล่นผิดเทรนด์เด็ดขาด เป็นไงกันบ้างครับ เมื่อกี้เราก็ได้ดูในส่วนของ Gold Hunter แล้วนะครับ ว่าเวอร์ชันสี่ มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Support Resistance Dynamic Demand Supply Zone Day High Day Low Week High Week Low หรือว่า Pivot เราได้อัปเดตครบเครื่องในเครื่องมือเดียวเลย เรียกได้ว่าตอนนี้เราปรับตัวนะครับ กับการที่วันนี้เราใช้ Trading View เป็นหลัก แล้ว Trading View ก็มีการปรับนะครับว่าเฮ้ยสามารถใช้ Indicator ได้ สอง ตัว แต่สำหรับการที่เราใช้ Gold Hunter เนี่ยเหมือนเรามี Indicator ประมาณ สี่ ตัว ในการที่เราใส่เครื่องมือตัวเดียวบน Trading View เลย สะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้เครื่องมือตัวนี้ ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบสาระดีๆ การอัปเดตเรื่องตลาด หรือว่าเครื่องมือดีๆแบบนี้นะ ก็ฝากติดตามนะ กด subscribe นะครับ ช่อง BAS PACHARA เทรดสั้นพาปังไว้ บอกเลยว่าจะมีเนื้อหาดีๆนะครับหลังจากนี้อีกเยอะเลย ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ผม BAS PACHARA นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม